สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน หลังจากที่มาแต่เอาเห็ดพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เป็นจั่งใด เป็นไข้นะ
ไคแน่อยู่
กินยาบ่หรือสักยา
กินยา บ่ได้สัก
สิล้างพี่น้องบัดนี้ พุ้นเห็ดก็ได้
สบายดีพี่น้อง กำลังสิล้างเห็ด เอามาแต่บ้านลูกไผ่
เจ้ายังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่
ยัง
ถ่ากินแกงเห็ด
ถ่าแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย
หางท้องค่ะ
หางท้อง
โย ลูกไผ่ได้เนาะ ต้องได้กิน กะถ่ากินแกงเห็ดนำลูกไผ่
ยังบ่ทันได้กินข้าวว่าซั่น เอาล้างซะก่อนพี่น้อง
ล้างซะก่อน งามแท้ๆ เนาะ
แป๊บหนึ่ง
คันฝนบ่ห้ามแฮง
อ่ะ
คันฝนบ่ห้ามแฮงสิงามเลยนี่
แฮงสิงาม
กำลังหัวหมู่ คันฝนบ่หัวน่ะ ฝนแล้วมันแบบว่า
มันคือดอกหนาแท้เนาะแม่ เห็ดปวก
หนาใด เห็ดปวกกับขะดอก
อันนี้เขาเจ้าก็ได้นี่
บ้านเฮานี่ เออ
มันเทิง
เอื้อยพี่รุ่นนี่นะ
เอื้อยพี่รุ่น
เอื้อยแรดนี่
เออ
เราก็ได้ ถ้ากระตาน้อยนั่นนี่นะ ยันเต็ม
เออ
บักหลายหนึ่ง
ไปหาเนี่ยว่าเนาะ โอ้ย จะไปเลยกู กูบ่เห็นหุ่งคันไปนะ คือโพงคือเพลง
ล้างเรียบร้อยพี่น้อง พอดีได้หม้อหนึ่ง ยังบ่เบิดเด้พี่น้องนี่ ทำไมยังล้างอีกอยู่ แต่ว่าหิวข้าวแฮง ให้หลานสาวมาแกงก่อน คือเปื้อนแท้ มา
สิบอกคน
ตำพริกใส่พี่น้อง มาแต่ขี่รถมาหิวข้าวฟ้าวมาพี่น้องเอ้ย ลืมหอดใบอัน ลืมหอดยอดผักติ้ว หิวข้าวฟ้าวยังมาล้างแกง ลืมเก็บมานำทาง โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ล้นก็มันสิติด
ล้น บ่เป็นหยังพี่น้อง ใส่หน่อไม้ส้มก็ได้
เริ่มอยากติดหม้อแล้วทางลุ่ม นอกกระยอดแต่ว่าบ่ แม่ใหญ่ว่าบ่ให้ใส่น้ำแล้วเพิ่นว่า
บ่ใส่ เอาหน่อไม้ส้มลงพี่น้องบัดนี้
น้อยเดียว
หน่อไม้ส้ม ลืมคักอีหลี โอ้ย ผักติ้วก็ได้พี่น้องเอ้ย กำลังพด พริกลงไป แซ่บไปอีกอย่างเลยพี่น้อง ใส่หน่อไม้ส้ม รสชาติคนละอย่างเลยกับใส่อัน
คนละอย่างกับใส่ผักติ้ว
ผักติ้วนะ รสชาติออกคนละแบบเลย
ผักติ้วแซ่บแนวหนึ่งบ่
แซ่บไปคนละแนว แต่ว่าเฮือนเฮาน่ะใส่อันใดก็ได้ ใส่หน่อไม้ส้มก็ได้ ใส่ผักติ้วก็ได้ แป้งนัวลงไปแล้ว ปลาแดกก็ลงแล้วบ่
ลงแล้วได้กิน
อ้าว กึดไว้บัดนี้ ปาดพี่น้อง หม้อจนสิบิน <laughs> ปงปงปง ผักอีตู่ลงบ่
ผึกลงแล้ว
อ้าว ผักนางตู่ลงพี่น้อง ปรุงได้เลย
ได้กินแล้ว
หอมห่วยๆ แล้ว โอ้โห พี่น้อง
เตะดัง
ตักบัดนี้ ปาดพี่น้องเอ้ย หอม
ฉันสิกิน มื้อแซ่บขนาด
แซ่บแน่นอน หลานสาวว่ะ ย่องเอาเองบ่จักพี่น้อง
เอามีผู้ย่องเด้
บ่มีผู้ย่อง ย่องเอาเองซะเลยว่าซั่น
น้ำจักหน่อย
ปาดโธ่พี่น้อง อายตวดๆ แกงเห็ดปวกใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง อันนี้ต้มปลา แล้วก็แจ่วเฮา แจ่วถ้วยเก่าหั่นละพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคน มาเด้อพ่อตู้แม่ตู้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นยังติดตามเบิ่งเฮาอยู่บ่เนาะ มากินข้าวนำลูกนำหลานเด้อพ่อตู้แม่ตู้เด้อ เอื้อยมาเด้อเอื้อย กินข้าวเช้านำกัน แต่ว่าสวยแล้วตอนนี้นะ กับพี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน มาแซ่บมานัวนำกันเด้อ
คือนั่น
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้า
เขาหาอลี
กินข้าวใหม่นะ
ใหม่นะใช่บ่ได้เกี่ยว
ขาวแท้
ขาวอยู่ เขาบ่ได้
เก่านั่นแหละ
ขาวอยู่ได้ข้าวชุกุ
ของไอ้นิ่ง
ข้าวมันก็ขาวอยู่ตลอด
บ่ ตะกี้ข้าวเฮาก็ขาวอยู่ อัน
ของสีไอ้นิ่ง
สอบละขายแหละ เอากระสอบ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กูก็ขาว
ข้าวกินก็สิหมดแล้วเด้นี่นะ ยังบ่ได้เกี่ยว
เกี่ยว เกี่ยว
สุกแล้วข้าวเจ้านะ
สุกเขาบ่ได้เกี่ยวหั้นแหล้ว
โอ้ยเนาะ
กันละ
คนเอ๋ย
มีข้าวแต่บ่มีข้าวกินนั่นแหละ
สีมื้อวานมื้อซืนนี่ได้สี่สอบ
ยับเข้ามาพี่
ปลายหัก
เนี่ยเกี่ยว
คือว่าหั่นแหละ เกี่ยวในงานให้หน้าให้ใหญ่ทั้งลูกมันเด้
ยับเข้าปะ
กาแช่เป็นแป้งใครแต่ว่าเกี่ยวกระดับ
เจ้าน่ะยับเข้ามา
เออ เอา เอา ถึงอยู่ดอก ขังอวยมานะ
กินป้ากิน เฮากินแล้ว
เล็กสอบอะไร
ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
สามสอบ
ກິນເຂົ້າເຊົ້າໄດ້
ສອບໜຶ່ງ
ເດີພີ່น้องเอ้ย
ສອງສອບ ໃຫ້ຕານະລົງໄປແກ່ເອົາ ລົດລົງໄປແກ່
ເຮົາໄປແກ່ນະພຸ້ນ
ຕາເຫັນ
ແມ່ບັກຕ້ອມ
ໄດ້ກິນເຂົ້າໄໝ
ລູກຫຼໍ່ມາກ
ມາ ມາ
ມາ
ມີ
ໄລ່ ເຂົາບໍ່ລົງ ເຂົາລົງມາເອົາແຕ່ວານ
ແກງເຫັດປວກ
ແລ້ວຂະໜາດເລີຍລົງໄປເອົາໄປໃນອັນຕູ້ເພິ່ນແລ້ວວ່າ ມັນບໍ່ມີຜູ້ເບິ່ງຜູ້ລ້ຽງເຝົ້າກະຍ່ານະ.
ມັນກໍເປັນເນາະ
ໄປ
ກັບມາ
ກິນຫຼາຍສານຂຶ້ນແລ້ວ ແລ້ວມັນຂີ້ຄ້ານເຂົາວ່າ
ໄມ່ກິນເຂົ້າໄດ້ຫຼາຍບໍ່ປາເນາະ
ໄດ້ພໍດີ ໄດ້ກຸ້ງເນີ້ຍ
ເຂົາບໍ່ມີໄຟມີຫຍັງ ເຂົາພໍໄດ້ກິນ
ເຂົາເຈົ້າໄປນັ່ງເກັບໃນເລື່ອງ ໄດ້ຢູ່ວ່າກັບ
ແມ່ລອຍ
ປູເດີ ບໍ່ຫຼາຍບໍ່? ຮະ? ປູ
ບໍ່ຫຼາຍແລ້ວ ເຮົາແກງເອົາເບິດແລ້ວ
ລູກເກັບໄວ້ໃຫ້ເດີ
ຖ້າໄດ້ພໍກ່ຽວບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ບອກເວີຍ
ຄັບຜົມ ຄືກັນແຫຼະ
ເທື່ອລະສອງສາມໂຕແລ້ວແກງອອກແກງອອກ ເຮົາກໍ
ແຕ່ວ່າ
ກະຕ່າຍໄປເທົ່ານັ້ນ
ມັນຝົນນີ້ນະ ພໍດີວິດຝົນນະ
ໂອ້ຍ ຍັງສາມລູກຜູ້ເຂົາວ່າ ຝົນນະ
ຜູ້ວ່າຍັງສອງ ຜູ້ວ່າຍັງສາມ ອ້າວວ່າ
ເຂົາວ່າວິໄຈເຂົາວ່າຍັງສາມຜູ້
ໂພດເນາະ
ແມ່ນ
ບໍ່ວ່າກໍນະ ຫາແນ່ກໍໃຄແນ່ກວ່າ
ດວງຂອງເຈົ້າ
ມາແມ່ກິນບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ຫຼາຍ
ຄືບໍ່ໄປຫາເຫັດ
ອາທິດໜຶ່ງ
ອາທິດໜຶ່ງຄັບ ພໍໄດ້ກ່ຽວເນາະ
ພໍໄດ້ວິດ
ວ່າງ
ເນາະ ແຕ່ວ່ານັ້ນນ້ອງພື້ນນະ ເຂົາມາເກັບນະ ເປັນກະຕ່າວ່າ
ເປັນຫຍັງ
ມັນໄດ້ແຕ່ກະຕ່າ
ໄປ
ເຮັດບໍ່ເຕັມກະຕ່າ ມັນກໍຄືເກົ່າແຫຼະ
ເຕັມ ຖ້າວ່າເຕັມກະຕ່າ ແມ່ກ້ວຍນີ້ເວົ້າ
ຈັກເຮັດໄດ້ຍັງ
ເອົາໄປມັນຍັງໄດ້ ຄັນໄປດັກເອົາຄືເຂົານີ້ກໍໄດ້ຄືກັນ
ເອົາອອກຮອດເດືອນ 12
ອອກແລ້ວນະ
ທີ່ຈະວ່າເປັນນ້ຳສາມເທີ່ยวພຸ້ນນະ ລົງໜ້າ
ຝົນດີ
ໄດ້ເລື່ອງດຽວປານະ ໄດ້ເນີ້ຍ ນັ່ງເກັບໄດ້ທີ່ມາໃຫ້ເຈົ້າດູລົງໄປ
ກະປຸນະ
ພາຍລົງມານັ່ງເອົາກຸ້ງນະ
ກຸ້ງ
ແລ້ວມັນໄຕ່ຂຶ້ນຄືນເໝືອນເຮົາ
ເອີ
ດຽວນີ້ໃນຫົນທາງ
ໂອ້ຍ ມຶງຢ່າມາເວົ້າບັກຫຼາຍ ຄັນໄດ້ກໍໄດ້ກິນແຫຼະ
ເອົາກິນເຈົ້າ ກິນຕໍ່ເຈົ້າ
ມັນໄດ້ມຶງກໍເອົາມາໃຫ້ແຕ່ວ່າ ກູຈັ່ງຊິເຊື່ອ ມາແລ້ວບໍ່ເຫັນຍັງບໍ່ເຊື່ອດອກ
ກິນນ້ຳມັນຢູ່ປ່າ
ຄັນເອົາມາໃຫ້ນີ້ນະ ກຸ້ງມື້ຄືນນີ້ນະ ກຸ້ງລົງຫຼາຍແທ້ໆວ່າຊິນີ້ນະ ກຸ້ງນີ້ ຊິເຊື່ອຢູ່ດອກນັ້ນນະ
ເຂົາແມ່ໂຄເອົາມາໃຫ້
ຫຼາຍແທ້ໆ ຫາກບໍ່ເຫັນວ່າບໍ່ເຊື່ອເລີຍ
ລຸງວັນໃສ່ຕູ້ ຊ່ວຍຢູ່
ຄັນພະນັນກັນວ່າຢູ່ຫັ້ນນີ້ ເຈົ້າກໍຊິເອົາທີ່ເຊື່ອ
ກູຊິກ້າພະນັນພຸ້ນນະ ດຽວນີ້ ຄັນກູເອົາມາໃຫ້ກູເຫັນນະ ເອົາມາໃຫ້ກູເບິ່ງໂລດ ວາງຖ້ວຍໜຶ່ງນີ້ ກູຊິພະນັນກັບມຶງນີ້
ຫາກເຂົາໄດ້ອີກນະເຮີ້ຍ ປານະ ທາງນີ້ກໍໄດ້ ທາງນັ້ນກໍໄດ້
ໄດ້ແລ້ວເຂົາ
ຫຼາຍບ່ອນເນາະ
ຫຼາຍບ່ອນ
ຫຼາຍໝ່ອງ
ສາຍຈິບສາຍຫ້ວຍເນາະ
ເຮົານະໄດ້ເທື່ອລະໂຕສອງໂຕ ປາຄໍ່ນ້ອຍອະ
ໄປແລ້ວ
ລັດເອົາເຈົ້ານີ້
ເຂົານະ 20 30
ເຂົາອັນ ບັກກະເດີດນັ້ນ ບັກເຈີດນັ້ນ ເມື່ອວານນີ້ແຕ່ບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງ ປາດຸກ ມີແຕ່ປາດຸກວ່າ
ເອົາຕຽງນະ ວ່າໄປຄິດໄດ້ແທ້ ມີແຕ່ປາດຸກ
ຄັງອຶດນີ້
ພໍ່ອີຄູນເວົ້າຄັງອຶດໆຢູ່
ເອົາຕຽງນະ
ທຳພໍ່ຈັ່ງບໍ່ເຫັນລົງມາທາງນີ້ກູວ່າ
ໃຫ້ມັນໄດ້ແນ່ ຄັນມັນໄດ້ມັນບໍ່ມາດອກ ຄັນມັນໄດ້ບໍ່ໄດ້ສະແຕກດອກ ມັນຈະລໍກິນ
ເອີ ແມ່ນ ของมึง
เออ
เลาะกินอันนี้แหละ
คันบ่มีดอกมันจะหาเลาะกินทั่วบ้าน อยู่ไสมันก็กินได้หมดแหละ คันมันมีนะสิเห็นมันบ่
เขา
เนาะ
เขาเพิ่นบ่ทันพอเกี่ยวบ่
ยังแล้วคือตัวยังกับตัวพ่อก็สิบ่หลายดอก
เขาไว้จะไว้ในตลาดเฮือนเราหน่อยนะเฮือน
เขาเขาอีเตะเขาเน่านะ
เขาไอ้แต่
เกี่ยวจนหมดเน่าหมดนี่
โอ้ย
ให้มันสะเนาะ
เขาน่ะเกี่ยวบ่ท่งบ่ดาเฮาเห็นอยู่มื้อน่ะ
เกี่ยวมาทง
เน่าเบิดบ่
สีบ่
สีก็ได้เจ้าสิให้มันแดดมันบ่ได้แดดคือแนวนี้วางหันนะ บ่ได้พอได้มังได้มีหยัง
มื้อเราเกี่ยวผัดแดดอยู่ไหน
ว่าแดดและมื้อเกี่ยว
มันแล้วเราห้าม
แดดแต่มื้อเดียวนะก็บ่ฮู้ได้เฮ้ยสิได้หลายแดดห้วย
เกี่ยวแล้วนี่ติเนาะ
เอ้ย
โอ้
ตากเม็ดกว่าเนาะ
คนหลายก็ได้ไปเกี่ยวจ้าง
ไว้เขาเราหลาย
ห้องแม่จ้า
เกี่ยวมื้อเดียวบ่เกี่ยว
แค่มื้อเดียว
เดี๋ยวพอดอกอย่าว่าเบิดท่งเนาะ
ว่าเขาไปเกี่ยวเซลๆเขาว่าถามว่าวันเท่าไรคือเก่าหั่นละคือเก่านะกูมื้อนี่ตัดมือน่ะมัน200บ่มีแล้ว150มัน
บ่มีแล้ว
เกี่ยวแล้วละ150เขาว่า
เอ๊ะ
เกี่ยวแล้วคุณจงเล่า
เออเกี่ยวแล้วหายงานจะหา150
โอ้ย
มันหายแต่เครื่องมือกูก็กินมาแต่เครื่องมือนะคุณ
มาเลยเด้อ ประมาณถึง
เราไปจ้ะ
มาบ้า
เลาะหาเห็ด
แล้วหาเฮ็ดอีสาย
ทั้งบ้านเมื่อเจาะ
คันบ่เมื่อยย่างคันบ่นั่นนะพุ่นแล้วหัวแดง
แม่
แม่นพวกข้างทางคุณน่ะสิหลายอีหลี
ทางหัวแดง
แม่กลิ้น
หักได้คุ้มทำผ้านะกับไพ่ไปกับเปิ้
เขามาแล้ว
คุ้มทำผ้าไพ่ไปกับคุ้มทำผ้าเป็นร้อยเป็นพันเออ
เฮ็ดน่ะหลาย
เมื่อนั้นนะไปแล้วช่วงน่ะไปทางหัวแดง
ได้บ่
เฮาน่ะฮะ
บ่จักบ้านหาจักหาแล้วจ้ะ
โคกน่ะไปเบิดมือกับบ่เมิดทางหัวแดงนั่น
แม่ความ
คันหูจักนั่น
บ่ฮู้จักยังว่า
นั่นจะลงเนี่ย
คันบ่ฮู้จักแล้ว
เฮาน่ะบ่ไปคันอีตาน่ะบ่พาไปน่ะอีตาน่ะไปทุกโลกแจ๊กแรกแล้วก็บ่ลงแล้วก็บ่นั่น
ขึ้นแล้ว
เจ้าน่ะคันบ่มาฮอดรถจังสิเจ้าก็เออนี่รถ
แม่นน่ะแหละ เฮาบ่เคยไป
ไปกับเจนนะคะแน่มันก็บ่นี้แต่ทาง
พัดตั้งแต่อันเฮาลงป่านะฮอดบ่ป่าจักเทื่อเฮ้ยเอาหันน่ะมีโทรศัพท์ไปแล้วก็สิลงป่าแล้วลงแล้วลงบาดนี้ลงไปลงมาลงกำลงพายแล้วบาดมาเห็นนั่นนี่จักสิไปทางใดบ่จักทางไป
ลงแล้ว
ขึ้นตั้งแต่หน้าอีตากีอันนั้นน่ะว่าฮอดหน้าอีแตน
โฉกแม่ขอกแม่
เจ้าอยู่ในไสอันนี้ข่อยขึ้นมาฮอดรถได้เดี๋ยวนี้นะคือนานมาแท้แล้วว่ะเออข่อยสิขึ้นเลยแหละว่าซะ ກໍວ່າຄັກແນ່ແລ້ວວ່າຊິຂຶ້ນໄປຫາລາວຫັ້ນ ບັດໄປຊັດຂຶ້ນອອກໄປ ພໍເອົາຖຽງອີແຕນ ແຕ່ວ່າຮູ້ຈັກແຕ່ວ່າຖຽງອີແຕນ ຊິເມືອທາງບ້ານດົງກໍບໍ່ຈັກ ຊິມາທາງບ້ານເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ບາດນີ້.
ຫຼົງບໍ່?
ເອີ ຫຼົງນັ້ນ ມາຫຼົງກຳນັ້ນ. ອັນຍ່າງໄປຢູ່ວ່າໃຫ້ໄປທາງ
ໄປວ່າໄປທາງໃໝ່ ໃຫ້ໄປມາໝ່ອງເກົ່າ.
ລາວວ່າໃຫ້ມາທາງຄືນທຳພະ ຖາມເຂົາວ່າໄປທາງຄືນທຳພະ.
ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ.
ໄປເຫັນແລ້ວໄດ້ຫຼັກ ອັນຫຼັກເດັ່ນອັນໃນໝ່ອງອັນທາງຜ້າປ່າເກົ່າ ຍັງບໍ່ຈັກທາງໄປ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງທີ່ຕິດຕາມ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສຳບາຍດີ.